ส่วนลักษณะวิธีการอาบน้ำตามอาบน้ำอาบน้ำละหมาดตามสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเบื้องต้นเลย ล้างมือทั้งสองข้างให้สะอาดก่อนเพื่อนเลยยังไม่ต้องอาบน้ำละหมาดนะสุนนะให้ล้างมือทั้งสองข้างให้สะอาดก่อน ถึงแม้เราจะสะอาดอยู่แล้วแต่สุนนะให้อาบให้ล้างมือทั้งสองข้างจนกระทั่งถึงข้อมือสามครั้งเสร็จแล้วจึงเข้าสู่ขั้นตอนของการอาบน้ำละหมาดตรงนี้ให้พี่น้องสามารถเนียดได้เลยตามทัศนะของนักวิชาการส่วนใหญ่แต่ว่าในมัซฮับชาฟีเขาให้ไปให้ให้ไปเนียดตอนไหนตอนน้ำถูกใบหน้าพี่น้องก็ล้างมือนะเปิดน้ำให้ให้ประหยัดนิดนึงอย่าอย่าสุรุ่ยสุร่ายเปิดน้ำพอประมาณล้างมือทั้งสองข้าง ส่วนประเด็นจะล้างมือขวา หรือล้างพร้อมกันผมเองผมเลือกทัศนะให้เอามือซ้ายถูมือขวาให้เกลี้ยงแล้วก็เอามือขวามาถูข้างซ้ายเรียงลำดับเพราะเราสามารถทำทีละข้างได้ส่วนใครเขาจะถูสองข้างพร้อมกันเลยอย่างเงี้ยเขาก็นับเป็นเป็นครั้งเดียวเหมือนกันไม่มีปัญหานะครับล้างมือทั้งสองข้างให้ทั่วจนกระทั่งถึงข้อมือสามครั้งนะครับบ้วนปากสูดน้ำเข้าจมูกสามครั้งหรือต้องทำให้ดูด้วยเนี่ยต้องทำไหม ไม่ต้องแล้วมึงนะ นะบ้วนปากพร้อมกับสูดน้ำเข้าจมูกพี่น้องเอามาเอามือเนี่ยรองน้ำให้เต็มเต็มอุ้งมือเลยนะครับแล้วก็ใส่ปากไปสักสักสักหกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันใส่เยอะหน่อยเพื่อให้กลั้วได้ทั้งทั่วทั้งปากเสร็จแล้วในเวลาเดียวกันเนี่ย สูดน้ำเข้าไปด้วยแต่ผมทำไม่ได้ผมผมสำลักหลายครั้งแล้วนะครับแล้วผมเวลาน้ำเข้าไปลึกแล้วผมจะเป็นผมเป็นภูมิแพ้จะแน่นจมูกทันทีเลยหายใจไม่ได้ก็ใช้วิธีนิ้ว นะใช้วิธีเอานิ้วแหย่แบบนี้แต่ที่ดีสูดน้ำเข้าจมูกจะดีกว่าพร้อมกับบ้วนปากนะ นะน้ำใส่ปากด้วยแล้วก็สูดน้ำเข้าจมูกด้วยปากก็ กลั้วไปกลั้วเยอะเลยบ้วนทิ้งเสร็จแล้วเราเอามือซ้ายบีบจมูกมือซ้ายเนี่ยบีบจมูกให้แน่นหน่อยสั่ง แต่ถ้าไม่บีบจมูกน้ำมันไหลออกเอง แต่ให้บีบจมูกเอาไว้เพื่ออะไรน้ำส่วนหนึ่งมันจะได้อยู่ในจมูกแล้วเราบีบพอบีบปุ๊บเนี่ยเวลาเราสั่งปุ๊บน้ำมันจะพุ่งแรงมันจะไปพ้นพ้นปากแต่ถ้าเราไม่ไม่ไม่บีบจมูกน้ำไหลเข้าปากเลยเค็มไหม เค็มนะเค็มทำกี่ครั้งครับบ้วนปากพร้อมกับสูบน้ำจมูกสามครั้งเสร็จแล้วล้างใบหน้าใบหน้าตั้งแต่ชายผมเนี่ยตีนผมของคนปกติเรื่อยมาจนกระทั่งถึงรอยย่นรอยพับใต้คาง นี่คือบริเวณใบหน้านะไม่ใช่แค่คางนะล้างหน้านะต้องล้างมาถึงใต้คางเพราะคางคือหน้า คางเนี่ยคือหน้าอนุญาตให้เปิดได้งั้นเวลาคุมฮิญาบนี่คุมนึงเราถึงนี่ไม่ใช่คุมแค่ปิดตรงนี้อ่ะใครปิดตรงนี้ได้นะดีแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าอนุญาตนี่ ใส่ขอบฮิญาบนี่นี่ถึงเขาขานี่ใต้รอยพับนี่ นะบางคนใส่ตะละกงแล้วอยู่แค่ตรงเนี้ยพออ่านพอคางขยับนิดนึงหลุดมาแล้วดึงใหม่อีกแล้วไม่ต้อง คางคือเขตของใบหน้าเพราะเวลานบีหลักฐานก็คือนบีเวลาล้างหน้านบีทำไง ล้างมาแล้วขยี้เข่าสางคางได้สางเข่าที่คางแสดงว่าตรงนี้เป็นเขตของบริเวณใบหน้านะอ้าวล้างจากข้างบนพยายามให้ล้างจากข้างบนแล้วให้น้ำมันลงมาข้างล่างนะน้ำจะได้เป็นน้ำไหลนะทำกี่ครั้งสามครั้งเนี่ยตีนกาซอกหูเนี่ย รูน้ำตาตัวนี้พยายามให้น้ำเข้าให้ทั่วนะครับซอกจมูกตัวนี้ส่วนมากจะมีไขมัน นะ ส่วนมากจะมีไขมันฉะนั้นถ้าเราไม่ถูตรงนี้มันก็จะไม่เปียกใบหน้าของเราจะไม่ทั่วการล้างใบหน้าเป็นรุกลนะครับทำแบบนี้สามครั้ง นะ สามครั้งเสร็จแล้วล้างมือขวา
อาจารย์อาจารย์ลูกกลคืออะไรบอกด้วย
ฮะ รุกลคือหลักสำคัญเลยโครงสร้างสำคัญเลยข้อบังคับต้องทำไม่ทำน้ำละหมาดใช้ไม่ได้เลยล้างมือถึงข้อศอกให้เลยตานกเอี้ยงนี่มานะให้เลยไปสักประมาณหนึ่งนะให้เลยนะแล้วก็เวลาล้างเนี่ยให้งอแบบนี้แล้วก็ถูเพื่อให้มั่นใจว่ารอยพับรอยย่นตรงนี้ น้ำเปียกทั่วเพราะถ้าบางคนยืดแขนอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันย่น
มันไม่เข้า
เนี่ยยิ่งยิ่งไปยืดแขนใต้ก๊อกเนี่ยแล้วก็ เนี่ยตรงนี้ย่นยิ่งย่นใหญ่เลยยิ่งยืดยิ่งย่นพอย่นมันย่นมาเบียดกันอย่างเงี้ย น้ำมันไม่เข้า น้องลองดูสิเห็นไหมน้ำไม่เข้าอะทำยังไงอ่ะ งั้นคนสมัยก่อนเขาถึงทำอย่างนี้ ลูบมาที่อะไรนี่ลูบมันตรงนี้มันตึงพอตรงนี้มันตึงลูบเที่ยวเดียวน้ำน้ำเข้าไอ้รอยย่นหมดเลยนะแต่นี้เราลากลูบให้มันเลยมารอซูลบอกใครต้องการให้แสงรัศมีแสงรัศมีนะครับมันฉาบฉายอยู่ทั่วอวัยวะอาบน้ำละหมาดแล้วนะแล้วทำให้เลยมาอยู่ตีนแปลว่าทำให้เลยยาวมาหน่อยฟันยาอันให้ทำไปเลยลูบมาให้เลยมันจะเป็นหลักประกันว่าเราลูบแขนทั่วจริงๆนะล้างมาแบบนี้ให้ทั่วนะซอกนิ้วซอกแหวนอะไรเนี่ยพยายามทำกี่ครั้งสามครั้งข้างขวาก่อนแล้วก็ข้างซ้ายเสร็จแล้วจึงไป เช็ดศีรษะอ่ะถ้าพี่น้องถอดหมวกได้ถอดออกหรือถ้าพี่น้องถอดไม่ได้วิธีนึงวิธีมือรองน้ำมาไม่ต้องวักน้ำมานะครับมือรองน้ำให้เปียกเสร็จแล้วเอานิ้วชนกันแบบนี้เลยนี่ชนกันแบบนี้แล้วเอาตรงเนี้ย ไว้ที่ขมับเนี่ย มาเรียมดูนะนิ้วมันจะชนกันพอดี ตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงไอ้เขาเรียกอะไรนะ เรียกไม่ถูกนะเนี่ยเนี่ยอ่าเนี่ยแหละ โคนหัวแม่มือเนี่ยไว้ตรงขมับนี่พอดีเลยแล้วนิ้วมันจะชนพอดีเลยอย่าให้นิ้วแยกออกจากกันลูบเรื่อยมาจนกระทั่งถึงท้ายทอย เสร็จแล้วก็ลากย้อนกลับมาทั่วศีรษะเลย บางคนเนี่ยไปเอาเนี่ยเอาสามนิ้วเนี่ยสามนิ้วเนี่ยสองนิ้วนี่โดไว้ก่อนนะอันนี้เป็นทัศนะเป็นอิจติฮาดเฉยๆนะเขาคือคือบางคนเนี่ยเขายังเข้าใจเรื่องน้ำมุสตะมันก็คือน้ำที่ใช้ในการทำตอฮารอแล้วครั้งหนึ่งจะเอามาทำครั้งที่สองได้หรือเปล่าในมัซฮับชะฟีก็มักรุ ไม่อนุญาตไม่ดีนะเขาบอกเอาเอาเราเช็ดใช้สระไปแล้วจะเอามาเช็ดหูได้ยังไงอ่ะเขาก็เลยต้องโดสองนิ้วเนี่ยเอาไว้เอาสามนิ้วนี่ลูบมาแบบนี้แล้วก็ลากย้อนกลับมาสองนิ้วนี่ใช้ยัง ยังเอาสองนิ้วนี่มาใช้แบบนี้อันนี้เป็นทัศนะแต่ว่าที่นบีทำแล้วไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับทัศนะคือทำไปทีเดียวเลยแล้วก็ลากย้อนกลับมาแล้วก็เอานิ้วชี้ใส่ซอกพับด้านหน้าเนี่ยด้านนอกของใบหูแล้วก็นิ้วนี่นิ้วโป้งตั้งข้างหลังแบบนี้นะแล้วก็ดันขึ้นทีเดียวงี้ทั่ว อ่าลองทำเนี่ยลองทำอ่า ทั่วไหม ทั่วผู้หญิงก็เช็ดจากข้างในมาเช็ดข้างนอกนี่นะ
อ่าเนี่ยเพราะว่าคำถามมันเป็นของ
อ่านะผู้หญิงผู้หญิงหลายคนเช็ดข้างนอกต้องเช็ดข้างในสอดเข้าไปใต้อย่างนี้แล้วก็เช็ดนะแต่ถ้าวิธีที่เราไม่สามารถถอดฮิญาบได้เช่นเรามาอยู่ตรงนี้เราปนกันหลายคนแบบนี้ให้เอามือขวาของพี่น้องนะชุบน้ำให้เปียกสองมือนี่แหละแต่ว่ามือขวาเนี่ยเปียกก่อนแล้วก็สอดเข้าไปในใต้ฮิญาบให้เต็มอุ้งมือแบบนี้อย่างน้อยๆแค่ปลายนิ้วเนี่ยแค่แค่นิ้วเนี่ยเรียกรุบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ของบริเวณเกศศีรษะ
มุสลิมะ เอาที่นี่
ในมัสในฟิกเนี่ยเขาต้องเศษหนึ่งส่วนสี่สมมุติเรามือเรามือฝ่ามือเราเนี่ยลองโปะหัวเลย นะโปะไปข้างหน้าเนี่ยได้สองมือข้างหลังอีกสองมืองั้นศีรษะหนึ่งจึงโปะได้สี่มือ งั้นเวลาจะให้เวลาจะเช็ดต้องใช้หนึ่งมือ เศษหนึ่งส่วนสี่ของเขตศีรษะก็คือใช้หนึ่งฝ่ามือหนึ่งฝ่ามือสอดเข้าไปพยายามสอดให้เข้าไปให้ลึกนิดนึงแล้วที่เหลือก็มาลูบเช็ดไปบนผ้าฮีญาบจนกระทั่งถึงท้ายทอยแล้วก็ลากกลับมาเหมือนกันอ่ะลองทำเนี่ยผู้หญิง อ่ะอ่ะประเรียมลองลอง present นี่ประเรียม อ่าอ่า เอาให้ลึกนิดนึงเอาให้ลึกนิดนึงเศษหนึ่งส่วนสี่อ่า นั่นแหละแล้วก็ที่เหลือ อ่านั่นแหละแล้วก็ลากกลับมาแล้วก็เอาเช็ดนะนบีบอกวัลอูซูนานิมินัรรอสใบหูทั้งสองข้างให้ถือเป็นส่วนหนึ่งของเขตศีรษะฉะนั้นเวลาเช็ดให้เช็ดพร้อมกันเลยอย่าไปเช็ดศีรษะสามครั้งแล้วก็มาเช็ดใบหูอีกสามครั้งรอซูลบอกหูเป็นส่วนหนึ่งของเขตศีรษะให้ทำไปพร้อมกันแล้วนี่คือวิธีตามสุนนะเสร็จแล้วล้างเท้าทั้งสองข้างเราก็ไปล้างปกติแล้วครับแต่ว่าเขาสุนนะให้เอานิ้วก้อยของมือซ้าย ชอนชัยที่ระหว่างซอกนิ้วของทั้งสองข้างนะส้นนะแล้วก็ไอ้ตรงเอ็นเขาเรียกไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยตรงขอบไอ้เอ็นข้างหลังเนี่ย
เป็นต้อย
ฮะ รอยหวายอ่ะนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
ร้อยหวายอ่าร้อยหวาย
ถ้าเรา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 ไม่ยืดมานะมันจะย่นเหมือนกันก็พยายามตรงนั้นซอกนิ้วนิ้วนิ้วทั้งสี่แล้วคือนิ้วมือของเราเน่ะเรากางได้นิ้วมือกางได้ไหมเวลาอาบน้ำละหมาดสางพุดพืชทีเดียวเลยอ่ะเรานิ้วเท้าเราเอาลองก้มดูที่เรากางนิ้วทำไงกางนิ้วเท้าใครทำได้อ่ะเดี๋ยวมาเอาสตังค์ที่คุมานร้อยหนึ่งอ่ะใครทำได้กางนิ้วแบบเนี้ยกางนิ้วเท้าใครทำได้ ฮะ มีไหม ทำไม่ได้พอทำไม่ได้งั้นนิ้วมันเบียดกันแน่นอยู่เงี้ยทำยังไง ก็ต้องเอานิ้วซ้ายเนี่ยนิ้วนิ้วนิ้วซ้ายของของของมือซ้ายนิ้วก้อยกับมือซ้ายนะนี่ใช้แบบเนี้ย นี่ได้ซุนนะ ทำกี่ครั้ง สามครั้งเสร็จแล้วอันดูอาอันดูอาว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละวะอัชฮะดูอันนะมุฮัม มาดันอับดูวะรอซูลุฮ์ได้ผลบุญละแค่นี้อ่ะไม่มีอะไรแล้วครับ
ใช่ครับ
เชิญ
เออพูดถึงล้างหน้าเนี่ยต้องใช้น้ำรองเอ่อใช้ รองน้ำใช่ไหมครับแล้วก็มาวักมาที่หน้าใช่ไหมครับตอนนี้มีบางคนเนี่ย
ครับ
เขาเขาไม่ได้รองน้ำมาวักมาที่หน้าครับ เขาเขาสลัดน้ำฮะสมมติว่าเขาไปจุ่มน้ำที่ก๊อกแล้วแล้วก็ก็สลัดแล้วก็มาลูบที่หน้าเนี่ย
ไม่ได้ครับ อนุญาตในทัศนะหนึ่งของนักวิชาการแต่ว่าตามทัศนะของส่วนใหญ่ต้องใช้ล้าง อวัยวะสี่ส่วนที่วาญิบต้องล้างเพราะอัลกุรอานสั่งฟักซีลูวุยูฮุกยูยูฮะกุมจงล้างหน้าจงล้างมือถึงแขนจง จงอะไรจงจงล้างเท้าสามอย่างเนี่ยสี่อย่างที่เป็นรุกลนะนะล้างสามเช็ดหนึ่ง ถ้าถ้าถ้าทำแบบนั้นรองน้ำมาแล้วปล่อยน้ำทิ้งแล้วก็เอามาลูบคือเช็ดทั้งสี่เลย ใช้ได้ไหมกุรอานสั่งให้ทำยังไง ล้างสามเช็ดหนึ่ง ใช่ไหมครับงั้นเวลาเวลาล้างเนี่ยต้องใช้น้ำหรือใช้น้ำล้างใช่ไหมแต่ถ้ามือเปียกแล้วมานี่เขาเรียกอะไร เขาเรียกลูบเหมือนกับที่เราเรามือเราเปียกแล้วมาเช็ดศีรษะศีรษะเขาไม่ให้ล้าง เข้าใจแล้วนะนะครับผมเห็นเยอะเลยรองน้ำพอเต็มอุ้งมือดีปล่อยแล้วก็ เออแล้วทำไมต้องไปปล่อยน้ำทิ้งรองทำไม เดี๋ยวอิหมัมต้องเขียนป้ายห้ามรองน้ำทิ้ง <laughs> นะใช้ใช้งบของมัสยิดค่าน้ำของมัสยิด อ่ะ